สวัสดีจ้าซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ คลิปนี้ซนจะพาทุกคนมาทำอาหารไทยด้วยผักสดๆจากสวนของพี่โมนะคะ ที่เป็นลูกเพจของซนนะคะ เขาอยู่ใกล้บ้านซนกว่าที่คิดมากเลยล่ะ แล้วทีนี้เขาก็เอามาแบ่งให้ซนนะซนก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาทำอาหารไทยกินเลย เพิ่งกลับไทยมาแป๊บเดียวก็ได้ผักไทยมาเลยนะทันทีทันใด ดีใจมากๆค่ะ
ก็คือผักที่พี่โมนะคะ ลูกเพจของซนให้มานะคะเยอะแยะไปหมดเลย คือมีส่วนหนึ่งอ่ะซนก็แบ่งให้พี่จีจาไปเนอะเพราะว่าเขาก็มีพนักงานคนไทยเยอะอยู่นะคะเขาก็อยากได้ นี่ซนก็เอาใบโหระพากับ ใบกะเพรามานะแล้วก็ มะระนะคะ เย้ มะระนี่ก็เอาจริงๆตั้งแต่มาญี่ปุ่นก็ไม่เคยกินเลยนะ เพราะว่าทำเองไม่เป็นนะคะ ปกติเราก็จะมีอาม่าทำให้ แล้วก็จะมีพวกอีอีก็ทำให้กินนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เจอกับ พี่จีและพี่จีเขาก็บอกว่าเนี่ยเราต้องทำยังไงอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อให้ลดความขมลงไป ก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ส่วนนี้ซนตั้งใจว่าเดี๋ยวคงจะต้องได้เด็ด อันนี้ออกมาก่อนอะเด็ดแล้วก็เอามาต้มแล้วเอามาน็อกน้ำแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยอะดูดีใบคืออย่างสดอะปกติอะซนอะซื้อใช่ไหมสั่งในอินเทอร์เน็ตอะค่ะพวกร้านไทยอะแล้วมันก็ใช้เวลานานนะเนาะใช้เวลาประมาณ2วัน3วันอย่างเงี้ยแช่ freeze มาใช่ปะไม่ใช่สิมันไม่ได้แช่ freeze หรอกมันแช่เย็นมาแล้วใบมันก็ช้ำนะคะเพราะใบพวกนี้พอแช่ปุ๊บมันก็ช้ำปั๊บเลยอะ แต่ดูอันนี้คือแบบซนได้มาแบบสดๆอะคือดีใจมากเลยอะหอมมากทุกคนสดด้วยประเด็นคือเขาไม่ได้ใช้พวกแบบสารยาฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ยก็จะมีแบบมีมดมีแมงมุมมีแบบสรรพสัตว์ <laughs> เห็นแล้วก็ตกใจแล้วมันก็การันตีนะว่าแบบ ดีสดจริงปลอดภัยนะคะแต่แน่นี่ซน เด็ดใบมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นใบ โหระพาเนาะเยอะมากเลยค่ะใบโหระพาเยอะสุดๆเก็บไว้ส่วนนี้เป็นใบกะเพรา เมื่อกี้ถามมาอยู่ค่ะว่าแบบเอ๊ะใบกะเพรากับโหระพานี่มันคืออะไร <laughs> มาบอกกะเพราก็คืออยากไงพอดูแล้วมันมีน้อยอะทุกคนมันมีแค่นี้แต่ได้โหระพามาเพียบเลยเพราะเอาไปแบ่งกับเขาใช่ไหมเขาก็อยากได้เหมือนกันและนี่ก็คือวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรากันนะคะ ผัดกะเพราแล้วก็ เดี๋ยวว่าจะทำน้ำซุปด้วยน้ำซุปมะระนะนี่มะระ เอ๊ะหรือจะทำ ก๋วยเตี๋ยวดีนะ อุ้ยหลายอย่างเลยอะอยากทำหลายอย่างนี่เราเตรียมหมูมาไว้แล้วนะคะแต่ก่อนอื่นเราทำกะเพราก่อนเพราะว่ามันเร็วกว่าเพราะว่าโซนยังไม่ได้ต้มมะระเลยอะมันต้องเอาไปแช่เกลือให้หายเค็มก่อนมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าดีใจอะได้สดๆเลยอะเราจะบอกดูนี่ค่อนข้างรกมันทุกคนดูดิเพราะว่าพื้นที่ไม่มีไงดูมันแคบมากเลยอะมันไม่มีที่วาง โอ๊ยเปิดไงก่อนอันนี้ไว้ตรงนี้ เราจะมาดูชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวแบบห้องแคบๆนะนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แบบอะไรนะของสำเร็จรูปอะ ว่าจะเอามาใส่กับมะระกินกับไก่น่าดีนะนี่ นี่ก็คือ ใบมะกรูดนะ ที่เขาให้มาเราก็เอามาแช่น้ำแข็งรวมๆกับอันที่มีก่อนหน้านี้แล้วอันนี้อยากจะบอกดูดิทุกคน พริกเยอะมากแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วเพราะทำไมเพราะว่าเป็นพริกพันปีทุกคน <laughs> ตอนนั้นซื้อมาครึ่งกิโลอ่ะมันถูกใช่ไหมซื้อมาครึ่งกิโลแล้วกันพอซื้อมาเสร็จเป็นคนไม่กินพริกไง เก็บนานมากสรุปคือกินได้เป็นปี2ปียังไม่หมดเลยอ่ะโหดจัดนี่เรามาแบ่งเฮ้ยเราไม่มีกระเทียมด้วยว่ะที่บ้านกระเทียมหมดแล้วอ่ะ คือดูดิเพิ่งกลับมาก็ไม่มีอะไรเลยค่ะโล่งมากทุกอย่างคือไม่มีนี่อะไรอะกระเทียมปะไม่ใช่อันนี้ ค่ะกระเทียมเดี๋ยวเราใช้เป็นอันนี้แทนนะ เราขี้เกียจซื้อนะคะเมื่อกี้นี้ไปซุปเปอร์ก็ไม่ได้ซื้อเนาะเอามาลุยกันเลยดีกว่าที่ตั้งกล้องก็ไม่มีมันก็จะดูทุลักทุเลหน่อยนะทุกคนก่อนอื่นเราจะใส่น้ำมันไปก่อนนะทุกคน อุ้ยใส่เยอะ ที่บอกว่าจะรอดหรือไม่นี่ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ถ่ายจะรอดหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆที่ตั้งกล้องโซนแบบโยกเยกมากเลยอะ ที่จะรอดคือทำอาหารรอดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วรู้สึกขัดตาขัดใจนะก็สามารถเขียนมาบอกได้นะคะว่าควรทำยังไงเพราะว่าโซนนี่แบบ ที่สุดอะ skill การทำอาหารคือที่สุด นี่ทำแบบไม่อายใคร ปกติอันนี้ต้องซอยนะเราจะใช้กรรไกรหั่นนะคะ มันจะเผ็ดไปไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยกระเด็น อย่าเพิ่งกระเด็น โอ้กระเด็นกระดอนโอ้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 คืออะไรอ่ะ ไหวไหมปิดไปก่อนแบบ ตกใจนะว่าแบบนี่มันทำอาหารอย่างนี้หรอทุกวันนี้ที่เห็นว่าทำกับข้าวก็คืออย่างนี้นะคะ ชอบกระเทียมใส่กระเทียมเข้าไป เราใช้อะไรผัดอยู่นะ วันนี้ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยส่วนก็คือไม่เคยถ่ายมุมนี้มาก่อนเลยนะ ใส่น้ำตาลนะคะ ในโซนก็จะได้เห็นมุมเดียวกับทุกคนนะคือโซนก็ไม่เคยตั้งมุมนี้มาก่อนอะรู้สึกขัดใจ กลัวว่าแบบจะถ่ายออกมาแล้วคนไม่เห็นอยากให้เห็นข้างในอะดูดิเห็นปะ เห็นไหมทุกคนว่ามันคืออะไร จะยกมาก็ไม่ได้ทำไปนี่โอ๊ยจะหาชิว โอเคถึงเวลาแล้วนะคะควรใส่หมูหรือใบก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใส่หมูเราจะใส่หมูอันนี้นะคะอันนี้เป็นแบบหมูบด มีอย่างสองอันนะแบบละเอียดยิบกับแบบธรรมดานะคะ นี่เห็นไหมอ่ะกึ่งกลางของกล้องนะคะยกเยกยกเยก ใส่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องคิดเยอะ ที่เห็นกินเยอะนี่คือจะกินแบบว่าหลายมื้อนะเพราะว่าทำอุตส่าห์ทำทั้งทีเราก็ทำแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็แบ่งกินนะคะ นี่เป็นเชฟได้ไหมเนี่ย เรื่องอยากกินแล้วหิว แล้วก็มีข้าวด้วยอยากจะบอกว่าข้าวไทยก็ไม่มีนะทุกคนเพราะว่ากินหมดตั้งแต่ตอนกลับไทยไปแล้ว กะว่าแบบเดี๋ยวกลับมาค่อยซื้อข้าวเอ้าตามอาหารไทยปรากฏว่าไม่มีข้าวไทย ช็อกแบบช็อกเบาๆมาทุกคนมาดูใกล้ๆไหม ดู นี่คือสภาพนะคะ น้องหมูกระเด็นออกไปจากกระทะหนึ่งชิ้น เสียใจ <coughs> โอ้ย เราจะใส่ให้หมดนี่เลยนะทุกคนที่เด็ดมา เพราะว่าเราชอบกินเยอะๆเอ๊ะเราจะใส่แค่นิดเดียวแล้วเราเก็บไว้กินวันอื่นบ้าง เอาไงดี เอาไงดีอะคิดซิทุกคน แค่นี้ก็เยอะแล้วป่ะอีกนิดนึงนะเย้ได้เก็บไว้กินอีกมื้ออีกประมาณอะไรมื้อ อุ้ยผักน่ากินมากอ่ะ ชอบอ่ะสีแบบดีอ่ะแต่มัน ใส่หมดเลยได้ไหมอ่ะ เสียดายอ่ะแง่กลัวหมด อ่ะนิดนึงนิดนึง ต้องหั่นแล้วมันเหี่ยวอ่ะ ชิมแป๊บนะ อร่อย เค็มจังเลยหลังจากที่ใส่น้ำปลาไปเยอะมาก ได้อยู่ โอ้โอ้หมูชั้น นี่ โอเคอร่อยทุกคน อร่อยนี่คืออร่อยสำหรับซนนะแต่ทุกคนนี่คือไม่รู้ ป่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่กันนะคะ มาแล้วค่ะไข่2ฟองเราจะทำไข่ดาวกันนะ จะบอกว่าไข่ดาวเนี่ย ส่วนก็ทำไม่เป็น <laughs> ถ้ามันเป็นไข่ดาวมาอร่อยก็คือฟุกนะทุกคน เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายโชคดีที่กินอะไรก็ได้แล้วตัวเองก็เป็นคนที่ทำอะไรก็เละเทะไปหมด ดูดิ เป็นไง อ้าวไข่แดงกลิ้ง ทุกคนไข่แดงกลิ้ง ดูดิ ดูดิ กินได้ไหมเนี่ย ดึง <laughs> แง่ไข่แดงจะแตกปะเอาเถอะอะ ทำไงดีช่วยคิดหน่อยทุกคน โอ้ยทำไมไม่มีที่ตั้งกล้องที่มันลำบากมากเลยนะคือแบบพอมือข้างนึงทำอีกข้างนึงต้องมองกล้องพอไม่มองกล้องนะกล้องไม่โฟกัสแล้วนะไปไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละตามนั้นแหละ เอาเป็นว่ากินได้แล้ว แตกอ่ะเอาเถอะกินเถอะไปเจอกันในนี่นะอ่ะแล้วดูข้าวอันนี้คือไม่มีที่วางอย่างนี้เลยนะแล้วดูข้าวดิทุกคนอันนี้เป็นข้าวใช้ข้าวอะไรนะ ข้าว อะไรอะ ข้าวดำผสมกับข้าวญี่ปุ่นนะคะมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าข้าวไทยที่เป็นสีขาวหอมมะลิคือหมดไปแล้วนะคะไปเจอกันในจานเลยแล้วกันนะเพราะว่าดูทุลักทุเลมากๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วทุกคนแต่นี่คือหน้าตานะ มันจะดูแบบว่าจืดชืดเลยนะ แต่คือซนชอบกินอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่เผ็ดแล้วดูไข่ดิ ไข่เป็นแบบ ไอ้นี่แหละ มายังไงงั้น อุ้ยทุกคนเราเจอตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วยอะแมงสาบปะเนี่ย ตัวอะไรแป๊บนึง คือใบมันสดมากใช่ไหม มันเหมือนกับซื้อที่ร้านนะถ้าซื้อที่ร้านมันก็จะแบบใบเหี่ยวๆแห้งๆอ่ะ พอเอามาเราก็ต้องเอามาต้มเอามาเก็บอันนี้คือแบบเด็ดมาจากต้นปุ๊บก็ ทำกินเลยสุดยอดมาก ต้องขอบคุณพี่โมมากๆเลยนะคะ ลูกเพจที่ติดตามแล้วก็แบบแบ่งมาให้สนด้วย <laughs> ซึ่ง อร่อยอ่ะ เฮ้ยทุกคน ผักเขียวๆเลยนะ ไม่ดำด้วยนะ ปกติที่ทำนี่คือดำปิ๊ดๆเลยนะ มันช้ำ ส่วนต้นกล้าที่เขาให้มาคือโซนก็ไปปลูกด้านหลังนะคะ ก็ระแวงเหมือนกันนะว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าด้านหลังโซนอ่ะมันมีเด็กแว้นไง เมื่อวานอ่ะโซนลองเอาแบบต้นกล้าไปวางไว้ตรงดินอ่ะ เพราะจริงๆดินด้านหลังอ่ะ มีเฉพาะแค่ห้องโซนห้องเดียวนะที่ดินหายไปอ่ะ ไม่ใช่สิ ต้นไม้มันหายไปมีแต่ดิน ที่อื่นอ่ะขึ้นเต็มเลยนะ แต่ของโซนมันแหว่งไม่รู้ทำไม แล้วก็มีเด็กแว้นเนี่ยเอาพวกเศษเหล็กเศษอะไรมาวางอ่ะ ก็คิดอยู่ ถ้าฉันวางไว้ตรงนี้มันจะโดนทับไหมนะ รอดไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคนโซนขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวกินเสร็จจะไปทำเมนูอื่นต่อละ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำหลายๆอย่างนะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะช้ำก่อน อร่อย มาตอนเนี้ย บาย
ขอบคุณมากเลยค่ะเนี่ย เราจะปลูกได้ไหมนะตื่นเต้นจังเลย <laughs> ลุ้น นิว